เตรียมตัว ระวัง ไป โอ้โอ้โอ้อะไรอยู่ตรงนี้ อีนางแม่มัดไว้ให้โอ้ มันจะถึงตอนเที่ยงไหมนี่กล้วยสองหวีนี่ฮะ โปรโมทชุมชนท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างนะคะ พุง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  สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะแม่นิกกับคุณพ่อเป่าเปามาส่งเด็กอ้วนมาโรงเรียนค่ะ
จ้าลูกก่อนลูก
สวัสดีจ้าคุณครูก่อน
จ้าสวย
โอ้โห
จ้าก่อนจ้าสวยก่อน
โอ้
กรองกันลูกไปคัดกรองกันเลย
คัดกรองก่อน คุณครูคัดกรองก่อนมา <laughs> โอเคค่ะมีไข้ไหมคะคุณครู
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไข้นะคะขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อน
โอ้สงสัยกล้วย แม่นิกห่อกล้วยมาให้สองหวีใช่ไหม นี่มือน้อยๆก็จะจับหากล้วยตลอดเวลานะคะ ไอ้ที่เป็นรอยขีดข่วนนั้นคือไปถูต้นไม้มานะคะพี่ๆขา นักรบย่อมจะมีบาดแผลทุกวันเลยนะคะนักรบคนนี้ ผ่านการคัดกรองโควิดแล้วนะคะน้องพลอยไม่มีไข้ ก็เตรียมตัวไปเรียนตามเพื่อนได้ตามปกตินะคะ ที่ต้องพาเด็กอ้วนมาโรงเรียนเนาะเพื่อให้เขาคุ้นชินกับผู้คนนะคะ เวลาในโอกาสเขาโตต่อไปเขาถึงจะไม่ทำอะไรเขาถึงรู้ว่านี่คือคนนะนี่คือใครอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเป็นการฝึกเขาไปในตัวด้วยเนาะ ไปโรงเรียนกัน เพื่อนๆต้องมาคอยพยุงน้องพลอยลงบันไดด้วยนะคะเพราะว่าลูกสาวแม่นิกนี่ตัวเล็ก ดูค่ะ <laughs> เพื่อนๆเขามาแล้วค่ะ อ่ะพาน้องพลอยออกกำลังกายเตะตะกร้อก่อนตอนเช้า
ได้ก็ตะกร้อ นี่แหละ
มาใครจะอยู่ทีมน้องพลอยบ้าง ไม่มีใครอยากสู้น้องพลอยเลย อาจจะให้น้องพลอยเล่นตะกร้อกับเพื่อนๆตอนเช้านะคะ ทำยังไงเตะเป็นหรือเปล่านั่น เตะเป็นหรือเปล่า <laughs> อาปากงงๆแป๊บหนึ่งค่ะพี่ๆขา อายเพื่อนก็อายเป็นสาวให้มาเล่นตะกร้อยังไงพ่อ โอ้ หนูถนัดวอลเลย์หนูอยากเล่นวอลเลย์ คนสวยเขาจะเล่นตะกร้อยังไง แม่นิกติดโบนะคะพกการบ้านมาเต็มกระเป๋ากับกล้วยสองหวีเนาะกลัวลูกสาวจะหิวตอนกลางวันนะคะ เอายังไงเอายังไง โอ้ โยนข้ามเน็ตด้วยนะคะนี่เพื่อนๆก็รอให้กำลังใจนะคะ โอ้โห น้องพลอยเล่นใหม่น้องพลอยเล่นใหม่ เมื่อกี้โยนข้ามเน็ตแล้วเอ้า โอ้ อันนี้โยนไม่ข้ามนะคะโยนไม่ข้าม ตื่นเช้าเช้ามาโรงเรียนยามเช้าเช้ากับเพื่อนๆนะคะ <laughs> ก็ ให้เขาฝึกจับลูกตะกร้อเพื่อไม่ให้เขากลัวนะคะเพราะว่าน้องพลอยเนี่ย พื้นฐานเดิมเขาจะกลัวลูกฟุตบอลลูกตะกร้อลูกโป่งนะคะเราก็พยายามหัดไม่ให้เขากลัวเวลาเผื่อเขาโตไปเวลาเขาเดินนะคะเจอลูกโอ้เตะเป็นเหมือนกันนะคะเจอลูกบอลเจอลูกอะไรเขาก็จะไม่ตื่นนะคะ ก็เป็นพัฒนาการการเรียนรู้ของเขานะคะ เราต้องฝึกเขานะคะ ค่อยๆให้เขาเรียนรู้นะคะจากลูกเล็กๆไปหาลูกใหญ่ๆ โอ้ ให้เตะอ้วนไม่ใช่โยนเข้าตัวเองไหนแม่แม่มัมหม่ำพุงหน่อยสิทำไมพุงใหญ่จังเลย ดูพุงสิคะเนี่ย โอเค อิ่มเต็มแม็ก อ้าวเตรียมตัว ระวัง ไป โอ้ โยนข้ามเนตด้วยเก่ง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  บอกแล้วลูกสาวแม่นิกนี่ไม่ธรรมดานะคะ โอ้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 สงสัยกล้วยอะไรอยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้อีนางแม่มัดไว้ให้โอ้ มันจะถึงตอนเที่ยงไหมนี่กล้วยสองหวีนี่ฮะ กล้วยสองหวีจะถึงตอนเที่ยงไหมล่ะลูก กล้วยสองหวีไม่น่าจะถึงตอนเที่ยงนะคะพี่ๆ ได้กล้วยออกมากินทีละลูกนะคะ ไม่น่าจะถึงเที่ยง <laughs> เพื่อนๆรอแล้ว1 2 1 2โอ้ <laughs> ยังสงสัยกล้วย อ้าว นี่ค่ะ เพื่อนแฝดน้องพลอยมาแล้ว <laughs> เพื่อนๆรู้ว่าน้องบอทอยมานะคะก็จะประมาณนี้นะคะ มาให้กำลังใจน้องบอทอย เด็กๆเด็กๆเข้ามาใกล้เด็กๆเข้ามา อยู่ใกล้ๆน้องพลอยก็ไม่เหวี่ยงไม่วีนนะคะก็ถือว่าเขาเข้ากับเด็กๆได้นะคะเขาไม่ทำร้ายนะคะ อ้าว เข้าแถวแล้วเข้าแถวแล้ว กดออดเตรียมตัวเข้าแถวค่ะ ให้เข้าแถวนะคะไม่เข้าแถว พลางตัวนะคะเดินมา พี่ๆเข้าแถวอยู่ตรงนี้ไม่มีใครมองเห็นน้องพลอยหรอกวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเดี๋ยวคุณครูจับได้วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนไม่อยากเข้าแถววันนี้ไม่อยากเข้าแถว <laughs> วันนี้กลับบ้านเลยนะคะดูค่ะ ไปแล้วจ้ะ โอ้โห เราจะมาเข้าแถวนะคะปีละ2 ครั้งเท่านั้น <laughs> เดินกลับบ้านกันยุ้ยย้ายยุ้ยย้ายเลยนะคะ นักรบก็จะย่อมมีบาดแผลนะคะถูทุกพื้นที่ จะมีสีขาวสีดำสีเหลืองสีแดงติดเต็มตัวนะคะ อ่ะ ไปกลับบ้านเรากัน พี่บัวรอนานแล้วไปกันครับ อ่ะแม่ขอสตาร์ทรถก่อน ไปกันเลย พุงปลิ้นตั้งแต่เช้าเลยเธอ ลูกสาวพุงปลิ้นตั้งแต่เช้า ไอ้ขาวๆนี่คือไปนอนเกือกตรงปูนนะคะ เมื่อกี้ <laughs> สงสัยอะไรอีก กินหญ้า โอ้หิวหญ้า เติมพลังก่อนถึงบ้าน
ป้าเร็ว
เติมพลังก่อนถึงบ้านพ่อมันต้องนิดนึงแหละ ป่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวพี่รถไถพี่รถไถมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่รถไถอุ้ยพี่รถไถอุ้ย กลัวนะคะนางจะกลัวเสียงรถแบบ รถดังๆแบบประมาณว่าท่อใหญ่ๆเนาะพ่อแบบ รถไถรถ6 ล้อรถ10 ล้ออะไรแบบนี้นะคะ น้องพลอยจะกลัวมากแล้วก็จำพวกตุ๊กตาลูกโป่งอย่างนี้นะคะกลัวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องตูบนะคะ เด็กอ้วนจะกลัวมากที่สุด นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ ทำอะไรนั่นอ้วนไปไหนอีกนั่น กระเป๋ากับโบนี่ก็คือยืนหนึ่งเลยนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ไม่มีแล้วแหละ <laughs> เอาไปโพสท่าเหรอนั่น ไปโพสท่าแล้วค่ะ เอา โอเค เอา โปรโมทชุมชนท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างนะคะ อ้าว พุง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  โอ้ปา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 กลับบ้านไป เก่ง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  มาถึงนั่งโปรโมทให้หมู่บ้านก่อนเลยนะคะน้องบอกพลอยขี้ดื้อ โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาเด็กอ้วนกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะแม่นิกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องบอกพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะและที่สำคัญเด้อฝากพี่ๆกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าพี่ๆลืมกดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนนะคะ อ่ะโอเคเนาะฝากทุกท่านฝากเด็กน้อยตัวอ้วนๆตัวนี้นะคะเชือกนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านขอบคุณค่ะ